สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านพบกับน้าแดงนะครับวันนี้นะครับตามที่สัญญาไว้นะครับว่ามาดูซิว่าน้าแดงจะทำมาถึงไหมนะครับ เจ็ดสิบเมตรนะ กับรอกนะครับของบูฟนะครับสายถักเก้านะครับถักเก้านะครับสีสีนะครับเราจะได้รู้เช็คได้ว่า มันกี่เมตรแน่นะครับคันวูฟนะครับคันวูฟนะ นะครับกับเหยื่อน้ำหนักเก้ากรัมนะครับ ก็ เป็นรอกที่น่าใช้หลักร้อยนะครับหกร้อยกว่าบาทนะครับน่าใช้มากนะครับก็รอบหกนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าน้าแดงจะตีเนี่ยหมายธรรมชาติโล่งๆเงี้ยนะครับว่าตีได้กี่เมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ ครับเรามาดูนะครับว่าตี นะ หยุดแล้วนะครับ นะครับสายนะไม่ไม่ได้ใช้นิ้วเกลี่ยเลยนะครับนะนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเกลี่ยนิดนึงประมาณอ่ะเรามาดูนะครับ ว่ากี่เมตร โอ้ อ่ะ สีเขียวนี่ก็ประมาณ หกเจ็ดเมตร นะครับ ไล่ดูนะครับ สีส้มมาแล้วนะครับ สีที่หนึ่งนะครับ สีที่สองสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ สีที่สาม นะครับนี่สีเหลือง สีสีสีที่สี่นะครับ สี่ห้าสิบเมตร ใช่ไหม
ห้าสิบเมตรฮะ
ห้าสิบกว่าเมตรนะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง นะครับ อาจจะนับผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ตีธรรมดานะครับผมไม่ได้หวดแรงนะผมหวด ปกติเลยนะครับนี่ อ่ะหยุดนะครับสีเขียว ก็ประมาณห้าเมตรโดยประมาณนะสีเขียวนะครับประมาณห้าเมตรนะ ไม่ได้หวดแรงนะครับ อ่าสิบมาแล้วนะครับนี่สีส้มหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินสอง สาม สี่สิบเมตรหรอ สี่สิบเมตรสี่สิบห้าเมตรเกือบห้าสิบเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้จะลองเพิ่มน้ำหนักดูนะครับ โดยใช้นิ้วคุมนะผมจะปรับให้ตรงนี้นะครับลื่นนะครับผมปรับไว้ศูนย์อยู่แล้วนะครับผมตีใช้ศูนย์นะครับแล้วก็ปรับตัวนี้ให้ลื่นนะครับคอนสปูลลื่นนะครับลองดูซิ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ระยะ ก็ใกล้เคียงกันนะครับนี่นะก็ไม่ได้หวดแรงน้ำหนักผมก็ตีปกตินะครับ ก็น่าจะประมาณห้าสิบเมตรนะ ประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับ ก็สรุปว่าน้าแดงตีไม่ถึงเจ็ดสิบเมตรนะกับรอกตัวนี้นะ นะครับปรับศูนย์ นะ นี่ ก็เป็นรอกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้นะใช้ตีได้มันนะครับ อ่ะตอนนี้ผมจะลองปรับนะครับตามที่ เขาบอกปรับอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ปรับตัวนี้อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับดูนะครับว่าระยะมันจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ปรับคอนปกติอ่ะนะครับอ่ะเรามาดู นะ ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณเจ็ดเมตร นะครับ อ่าสิบ ยี่สิบ นะครับ สามสิบเจ็ดโดยประมาณนะครับก็ง่ายนะเห็นไหมใช้ง่ายนะครับแต่เจ็ดสิบเมตรตัวนี้นะครับ ยังไม่ถึงนะ แต่นะครับจริงๆ บางบางครั้งที่น้าแดงบอกเจ็ดสิบนะครับน้าแดงตีถึงนะแต่วันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเราจะโม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ห้าสิบ หกสิบมีเห็น นะครับ ก็ระยะนะก็ใช้ได้เลยนะครับนะ ก็รอกกับคันมูฟนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ นะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับนะนะนะฝากกดไลค์ subscribe นะครับช่อง YouTube กบกระโดดเพชรบุรีไว้ด้วยนะครับ นะก็ขอบคุณมากครับ